กรมพัฒนาที่ดินจัดงานประชุมวิชาการกรมพัฒนาที่ดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้หัวข้อสร้างนวัตกรรมรู้ทันการเปลี่ยนแปลงสู่การบริหารจัดการทรัพยากรดินอย่างยั่งยืน โดยมีนายปราโมทย์ ยาใจ อธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน เป็นประธานในพิธีเปิดงาน คณะผู้บริหารและนักวิชาการกรมพัฒนาที่ดิน ผู้แทนหน่วยงานภาคี หมอดินอาสา และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานซึ่งจัดงานระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรม เดอะรีเจนท์ ชะอำ บีช รีสอร์ท จังหวัดเพชรบุรี การประชุมวิชาการกรมพัฒนาที่ดินในครั้งนี้ มีกิจกรรมบรรยายพิเศษ การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ Climate Change คาร์บอนเครดิต และการจัดการธาตุอาหารพืช เสวนาพิเศษเทคนิคการเขียนโครงการวิจัยเพื่อให้ได้รับทุน การเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบ่งปันประสบการณ์จากงานวิจัย สู่งานสาธิตและการพัฒนา เจ็ด สาขาวิชาการ กิจกรรมสร้างค่านิยม Team for Soils และเป็นเวทีในการนำเสนอผลงานวิชาการดีเด่น ตามสาขาวิชาการ เจ็ด สาขา ได้แก่ สาขาอนุรักษ์ดินและน้ำ สาขาเทคโนโลยีชีวภาพทางดิน สาขาการจัดการดินปัญหา สาขาปรับปรุงบำรุงดินสาขาจัดทำฐานข้อมูลทรัพยากรดินที่ดินและการประยุกต์ใช้ สาขาวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อม สาขานโยบายเศรษฐสังคม และการบริหารจัดการภาครัฐ ทั้งภาคบรรยายและภาคนิทรรศการ เพื่อเป็นการพัฒนาสร้างเครือข่าย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ พัฒนาต่อยอดองค์ความรู้นำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์องค์ความรู้ด้านการจัดการทรัพยากรดินและที่ดินรวมถึงนำเสนอผลงานดีเด่นของหมอดินอาสาดีเด่น จากสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต หนึ่งถึงเขต สิบสอง ให้สาธารณชนทั่วไปได้รู้จักยึดถือเป็นแบบอย่างในด้านการพัฒนาที่ดินเพื่อเกษตรกรรม